โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอพาไปดูภาพโดยรวมในตลาดกันนะครับ แดงกันแทบทุกตัวนะครับหลังจากที่เขียวกันมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีการย่อลงมาบ้าง เป็นเรื่องปกติมากๆเพื่อนๆไม่ต้องกังวลอะไรไปนะครับ สบายๆนะฮะ แต่ก็โอเคใครที่late long นะครับนะหรือว่าอาจจะเข้ามาในช่วงหลังๆ ตอนที่มันขึ้นแรงๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเจ็บตัวกันได้นะยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่เทรดฟิวเจอร์นะครับทีนี้เราไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเป็นเรื่องเด็ดเรื่องดังในช่วงนี้เลยนะครับก็คือ Solana นั่นเองนะครับที่มีโอกาสที่จะถูก approve ตัว ETF เนี่ยถึง 90%ในปีนี้ฮะอาจจะเดือนหน้าเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับนะแต่ถ้า Solana ETF มาเนี่ยนะครับก็ยังไงแล้วเพื่อนๆถ้าเราดูนะฮะ หลายที่ก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับหลายเจ้านะฮะไม่ว่าจะเป็น Litecoin Solana XRP Dogecoin Cardano Polkadot HBAR Avalanche Sui Tron นะฮะ ก็มีโอกาสจะมานะครับซึ่งถ้ามาแบบยกชุดแบบนี้เนี่ย ก็คือเป็นในเรื่องของ altcoin ETF Summer นั่นเองนะครับนะแบบที่หลายๆคนรอกันอยู่นะว่ารอบนี้ altcoin จะขึ้นเพราะอะไรนะครับนะก็หวังว่าแล้วกันนะครับ Story ETF ที่มาแบบพึบพับพึบพับ altcoin เนี่ยนะฮะ จะส่งผลให้เกิด altcoin season ได้จริงๆนะครับทีนี้เราไปดูราคาโซนะครับนะก็ถือว่าโซเทียบกับ Ethereum ในณขณะนี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับนะหมายถึงว่าราคาเนี่ยมันลงมาอยู่ในแนวที่น่าสนใจเหมือนกันในแนวรับตรงจุดๆนี้นะครับนะก็ถือว่าถ้าเราดูเนาะ ราคาโซสู้กับ ETH เนี่ย ถ้าเราดูนะฮะก็คือดีมาตลอดหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า ETH สู้โซไม่ได้มาโดยเสมอมานะครับ ขึ้นมาตลอดเนาะสำหรับ Solana นะฮะก็คือ ETH เละนั่นแหละในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็ถือว่าในช่วงนี้เพื่อนๆโซก็ย่อลงมาเหมือนกันถ้าเราดูนะตั้งแต่ในช่วงแบบ 26 April นะฮะโซสู้ Ethereum ไม่ได้เลย ลงมาตลอดเนาะลงมาประมาณแบบ52 วันนะที่โซสู้ ETH ไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ETH กำลังแรงถูกต้องไหมแต่ผมคิดว่าถ้ามันเกิด bull run หรือว่าถ้าเกิด altcoin season เนี่ยผมคิดว่ายังไงโซก็น่าจะแรงกว่าเพราะว่าด้วยไซส์อะไรต่างๆมันเล็กกว่านะครับแล้วก็ถ้าเราดู time frame week นะฮะก็จะสังเกตได้เลยนะว่าก็เกิดในเรื่องของตัว divergence แล้วด้วยเหมือนกันนะครับนะสำหรับ hidden bull div นะครับนะที่ราคาเนี่ยยก low อยู่แล้วนะฮะแต่ RSI เนี่ยทำ low ใหม่นะครับนะก็ยังไงรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้จะเกิดสิ่งที่ดีได้หรือเปล่าแล้วก็ราคาโซเนี่ยถ้าเทียบกับ ETH นะถือว่าย่อลงมาอยู่ในแนวรับที่สำคัญเหมือนกันในโซนนี้ฮะอันนี้ก็รอดูอารมณ์แบบ Cup and Handle Break และ Pull back อยู่ยังไม่ไปนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะไปกันหรือไม่หลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะราคาโซนะครับสู้กับ Bitcoin แป๊บนึงนะเพื่อนๆราคาโซสู้กับ Bitcoin ก็ถือว่าลงมาอยู่ในแนวที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะเพื่อนๆถ้าเราดูนะฮะก็ ก่อนหน้านี้เนาะตั้งแต่ในช่วง July 2023 เนี่ยโซทำได้ดีกว่า Bitcoin เนี่ยขึ้นมาแรงเนาะ แล้วก็ตั้งแต่ในช่วง เมษาเนี่ยนะฮะ Bitcoin สะบัดสะบัดเนี่ยนะฮะ ประมาณ 400 วันนะที่โซ underperform Bitcoin นะฮะสุดยอดนะเพื่อน400 วันที่โซไม่ชนะ Bitcoin นะครับแต่ดูเหมือนว่า มันย่อลงมาอยู่ใน Golden Zone แล้วเหมือนกันเพื่อนๆ 0.618 นะฮะ ต่อไปหรือจะต้องย่อลงมาอีก 0.786 หรือเปล่าหรือ 0.887 อันนี้ก็หนักเลยนะฮะ คงไม่มีใครรู้เพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าถ้า Bitcoin pump เกิด altcoin season ยังไงโซก็แรงกว่า Bitcoin อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของเหรียญ altcoin นะฮะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะสำหรับแฟนๆ Solana นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวดีในช่วงนี้กันเลยนะครับก็คือทรัมป์กับจีนนะครับล่าสุดทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกมาประกาศในช่วงวันพุธ 11 มิถุนายนนะครับบอกว่าสหรัฐและจีนได้บรรลุข้อตกลงทางการค้าใหม่นะครับโดยจีนเนี่ยจะทำการจัดหาแร่ ธาตุที่หายากนะครับให้กับทางสหรัฐนะครับแลกกับ การที่ทางสหรัฐอนุญาตให้นักเรียนจีนเนี่ยเข้าศึกษาใน มหาวิทยาลัยอเมริกาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตกลงกันได้แบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสหรัฐจะลดภาษีอะไรจากจีนเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณฮาวเวิร์ด ลัตนิกนะครับรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐนะเพื่อนๆก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับว่าโอเคแหละนะครับนะต่อให้ตกลงกันได้นะครับแต่ในเรื่องของ การลดภาษี นำเข้าจากจีนเนี่ยก็คือโอเคแหละจาก 140% เหลือ 55% ดูเหมือนจะลดเยอะแต่โหแต่ 55% นี่น่ามึนเหมือนกัน นะครับนะแต่สิ่งที่ดีก็คืออะไรเพื่อนๆสิ่งที่ดีคือโอเคแหละ 55% แต่เขาบอกว่า จะไม่เปลี่ยนแล้วฮะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าก่อนหน้านี้ เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวตกลงคือเราไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วภาษีมันจะเท่าไหร่วะนะฮะ ซึ่งตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนนะฮะแต่ครั้งนี้ จะไม่เปลี่ยนแปลงละนะครับสำหรับอัตราภาษีคงอยู่ที่ 55% หรือว่าตัวเลขนี้น่าจะเหมาะสมแหละนะครับซึ่งถามว่าเฮ้ยพี่เข้ม 55% นี่โคตรเยอะเลยนะ โคตรเยอะเลยนะครับก็เยอะจริงๆนะครับแต่ถ้าเราดูนะฮะ ข้อมูลจากทางอาร์เธอร์เฮนะครับในช่วงก่อนนี้ถ้าเราจำกันได้นะฮะก็ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่ จีนนะครับถูกการขึ้นภาษีเนี่ยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือทางจีนเนี่ยมีโอกาสที่จะตอบโต้เหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือการลดค่าเงินหยวนเองนะครับถ้าเราดูนะฮะนี่เลยเพื่อนๆดอลลาร์สู้กับเงินหยวนพุ่ง to the moon อยู่ในตอนนี้กำลังจะ break all time high เนาะ กำลังจะเบรกนะฮะถ้าเบรกขึ้นไปได้นี่คือโอ้โห to the moon เลยหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าหยวนมันก็คือจะอ่อนนั่นแหละนะครับซึ่งเกิดกรณีแบบนี้มา หลายๆครั้งเพื่อนๆ2013 2015 นะครับในการที่จีนต่อสู้กับภาษีนำเข้าจากทางสหรัฐเพื่อนๆหยวนก็จะอ่อนนะครับแล้วทำไมหยวนต้องอ่อนด้วยนะครับเพราะว่าต่อให้ขึ้นภาษีแต่ถ้าหยวนอ่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการส่งออกเพื่อนๆนึกสภาพปกติสินค้าสมมุตินะ700หยวนนะครับในประเทศนะราคาในประเทศ700หยวนก่อนลดค่าเงินนะฮะก่อนที่หยวนจะอ่อนนั่นแหละ700หยวนเนี่ยสินค้าเนี่ยโอเคเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย100ดอลลาร์เนาะบวกภาษีไป 25% ในกรณีนี้ก็คือ55ถูกต้องไหมก็คือแบบ155สมมุตินะฮะ แต่ถ้าหลังจากลดเงินหยวนนะฮะ หลังจากลดเงินหยวน 700 หยวนเหมือนกันสินค้าในประเทศนะฮะ แต่พอแลกเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยแลกได้น้อยลงเพราะว่าเงินหยวนอ่อน ขึ้นภาษี ถูกกว่าอีกฮะ คือพูดง่ายๆเลยว่าเงินหยวนอ่อนต่อให้ขึ้นภาษีสหรัฐนำเข้าไป ราคาก็อาจจะพอๆกันหรือว่าเพิ่มมากกว่านิดหน่อย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นทางออกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ คงไม่มีใครบอกได้นะว่ามันจะเกิดแบบนี้หรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนอันนี้ 2013 2015 มันก็เป็นของมันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไงและใครที่ต้องการ support ช่วงนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยตรงลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มต่างๆนะครับ ผมใส่กลุ่มเอาไว้ให้แล้วนะ มีอยู่ 3 กลุ่มนะเพื่อนๆ มีกลุ่มห้องเศรษฐกิจที่ไม่มีการแชทนะฮะ แล้วก็มีห้องที่แชทพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆ ก็สามารถเข้าไปกันได้นะเพื่อนๆนะ โอเคสำหรับวันนี้มีเป็นที่ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ